สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับกิจกรรมแสนสนุกกับคุณครูเจี๊ยบอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆคะ ในสัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสัตว์น่ารัก ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมสนุกๆคุณครูเจี๊ยบก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานพร้อมกันเลยค่ะ นิทานเรื่องใบเตยอยากเลี้ยงหมา เรื่องโดยทิพวรรณแสวงศรีภาพโดยนารุ อ่านโดยคุณครูเจี๊ยบค่ะ ใบเตยอยากเลี้ยงหมา วันหยุดสุดสัปดาห์คุณพ่อคุณแม่พาใบเตยไปเที่ยวบ้านคุณย่าที่บ้านคุณย่ามีลูกหมาหลายตัวลูกหมาเห็นใบเตยก็เห่าบ๊อกบ๊อกแต่พอใบเตยเอาขนมให้กินมันก็กระดิกหางกระดุกกระดิกไปมา ลูกหมาพากันเดินตามใบเตยต้อยๆเวลาใบเตยวิ่งมันก็วิ่งเวลาใบเตยหยุดมันก็หยุด เวลาที่ใบเตยหกล้มลูกหมาก็พากันเลียมือเลียแก้มจนใบเตยหายเจ็บปวดเลยล่ะ ตอนจะกลับบ้านใบเตยขอคุณพ่อคุณแม่ให้เอาลูกหมาไปเลี้ยงที่บ้าน แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่ได้หรอกลูกการเลี้ยงหมาสักตัวนั้นเราต้องดูแลรับผิดชอบหลายอย่างรอให้ลูกโตกว่านี้ก่อนนะถ้าลูกยังอยากเลี้ยงอยู่เราค่อยมาคุยกันอีกทีนะจ๊ะ เมื่อกลับถึงบ้านใบเตยยังเสียใจอยู่จึงนั่งซึมที่ริมรั้ว ทันใดนั้นก็มีลิ้นเปียกๆมาเลียที่มือใบเตยตกใจหันไปเจอลูกหมาขนปุยสีขาวกำลังยืนกระดิกหางกระดุกกระดิกพลางเห่าบ๊อกบ๊อก อยู่อีกฟากหนึ่งของรั้วแล้วพี่น้ำหวาน ซึ่งอยู่ข้างบ้านก็รีบวิ่งมาแล้วก็พูดว่าสำลีมาอยู่กับพี่ใบเตยนี่เองพี่ตามหาเสียทั่วเลย พี่น้ำหวานเห็นใบเตยมองสำลีก็เอ่ยปากชวนว่าอยากมาเล่นกับสำลีไหมจ๊ะ ใบเตยรีบพยักหน้าพลางบอกว่าอยากเล่นค่ะแต่ต้องไปขออนุญาตคุณพ่อกับคุณแม่ก่อนนะแล้วใบเตยก็วิ่งไปบอกคุณพ่อคุณแม่ เมื่อคุณพ่อคุณแม่อนุญาตใบเตยจึงไปเล่นกับสำลีอย่างสนุกสนานใบเตยรักสำลีมากทุกวันหลังกลับจากโรงเรียนใบเตยจะรีบทำการบ้านให้เสร็จแล้วมาเล่นกับสำลี วันหนึ่งที่บ้านของพี่น้ำหวานปิดเงียบไม่มีใครอยู่ใบเตยร้องเรียกสำลีแต่สำลีก็ไม่ออกมาไปไหนกันหมดนะใบเตยนึกสงสัย วันต่อมาเป็นวันหยุดใบเตยรีบไปที่บ้านของพี่น้ำหวานแต่เช้าพี่น้ำหวานบอกว่าสำลีไม่สบายเลยพาไปหาหมอตอนนี้สำลีก็อยู่ที่คลินิกตอนเย็นๆถึงจะรับกลับบ้านได้ใบเตยจึงขอตามพี่น้ำหวานไปรับสำลีด้วย ที่คลินิกมีคนพาสัตว์เลี้ยงที่ป่วยมาหาหมอมากมาย แล้วก็มีหมาร้องเสียงดังครางงื้องื้อดูแล้วน่าสงสารจังเลยใบเตยคิดว่าถ้าเลี้ยงหมาแล้วหมาป่วยคงจะเศร้ามากแน่เลยแล้วถ้าหมาตัวใหญ่จะอุ้มมันไหวไหมเนี่ย หลังจากหาหมออาการของสำลีก็ดีขึ้นมากตลอดเวลาที่ผ่านมาใบเตยเห็นว่าพี่น้ำหวานต้องดูแลสำลีอย่างใกล้ชิดทั้งเอาอาหารให้อาบน้ำและพาเดินเล่นนอกบ้าน เวลาสำลีอึก็ต้องเก็บอึไปทิ้งให้เรียบร้อยใบเตยเข้าใจแล้วว่าการเลี้ยงหมาสักตัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ถึงอย่างนั้นใบเตยก็ยังอยากเลี้ยงหมา ทุกวันนี้นอกจากจะไปเล่นกับสำลีใบเตยยังช่วยพี่น้ำหวานอาบน้ำให้สำลีอีกด้วยและถ้ามีหมาเป็นของตัวเองเมื่อไรใบเตยเองตั้งใจว่าจะมีความรับผิดชอบและดูแลหมาของตัวเองให้ดีที่สุดเลยล่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องใบเตยอยากเลี้ยงหมาก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆได้ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ ค่ะสำหรับคุณครูเจี๊ยบนะคะ ได้ความรู้ได้ข้อคิดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้น ก่อนที่จะนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงนะคะ ต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าเราแพ้ขนสัตว์หรือเปล่า แพ้น้ำลายสัตว์ไหมนะคะ เด็กๆ ยิ่งเด็กๆตัวเล็กๆ ยิ่งจะต้องดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง เด็กๆก็จะต้องรู้จักหมั่นทำความสะอาดร่างกายตัวเอง หลังจากที่จับสัตว์เลี้ยงของตัวเองแล้ว เด็กๆก็จะต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ วิธีการดูแลสัตว์เลี้ยงที่หนูทำได้นะคะ ก็คือจะต้อง ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะหนึ่งก็คือให้อาหารสัตว์ นำสัตว์เลี้ยงมาอาบน้ำทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมพาไปฉีดวัคซีนนะคะ รวมถึงการเวลาที่สัตว์เลี้ยงของเด็กๆป่วยไม่สบาย เราก็ควรที่จะ พาสัตว์เลี้ยงของเราไปพบแพทย์ให้ทันท่วงที ใช่ไหมคะ เด็กๆคะคำศัพท์วันนี้คุณครูเจี๊ยบก็นำมาฝากเด็กๆ1คำ เรามาดูคำศัพท์พร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ คำศัพท์ที่คุณครูเจี๊ยบนำมาฝากในวันนี้นะคะ คำว่า dog dog สุนัข dog สุนัข เด็กๆคะสะกดตามคุณครูนะคะ D O G dog สุนัข เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ dog dog สุนัข เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วคุณครูเจี๊ยบก็มีเพลงหนึ่งเพลงนำมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ D O G dog นิสัยดีดี มีหน้าที่เฝ้าบ้านให้ไง D O G dog แสนรักเจ้านาย D O G dog เห่าห้องห้องห้อง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ร้องตามทันกันไหมคะ ขออีกหนึ่งรอบค่ะ D O G dog นิสัยดีดี มีหน้าที่เฝ้าบ้านให้ไง D O G dog แสนรักเจ้านาย D O G dog เห่าห้องห้องห้อง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูเจี๊ยบอยากจะให้เด็กๆสำรวจที่บ้านของตัวเองว่าเด็กๆเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเด็กๆ ที่เด็กๆรักแล้วก็ชื่นชอบนะคะ คุณครูเจี๊ยบอยากจะให้เด็กๆถ่ายภาพน่ารักน่ารักคู่กับสัตว์เลี้ยงของเด็กๆ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันบ้างนะคะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้ คุณครูเจี๊ยบก็ขอลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย